เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองพลทหารปืนใหญ่จัดให้มีกิจกรรมการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับน้องๆทหารใหม่ ผลัดที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมถึงครูฝึกทหารใหม่และผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกที่ให้น้องๆทหารใหม่ที่รายงานตัวเข้าประจำการในวันที่ หนึ่งถึงสาม กรกฎาคมนี้จะได้รับสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนเป็นลำดับแรกและดูแลความเป็นอยู่การฝึกในทุกขั้นตอนตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดเพื่อให้ทหารใหม่และครอบครัวที่มีบุตรหลานญาติพี่น้องที่มารายงานตัวเป็นทหารกองประจำการภายในกองพลทหารปืนใหญ่ค่ายสิริกิติ์มีความมั่นใจว่ากองทัพบกได้ให้การดูแลทหารกองประจำการที่เข้ามารับใช้ชาติอย่างดีที่สุด
หมอนะ แต่ถ้ามีอาการผิดปกติเช่น มีคลื่นไส้อาเจียน มีปวด ศีรษะอะไรมาขอยาคุณหมอได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีปวดเมื่อยเนื้อตัวไข้หนาวสั่นกับที่กองร้อยนะ ขอเสนารักษ์นะกินยาได้นะคะ ถ้ามีผื่นขึ้น ขอยาแก้แพ้ทานได้นะ แต่ถ้ามีชา แขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยว หรือว่าหายใจไม่สะดวกหายใจติดขัดนะ แจ้งเสนารักษ์นะคะ อาจจะต้องนำส่งโรงพยาบาลนะ
ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวีกองพลทหารปืนใหญ่